สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแหล่งข่าวเล่ามาอยู่กับคุณเป๊ปซี่เสริมสุขดิฉันนุ่นตะวันรุ่งนะคะ หลังจากที่คำร้องของคุณหมอวรงค์ถูกตีตกไปนะคะคำร้องที่ส่งศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยดูหน่อยว่าการที่สสเข้าชื่อกันแล้วไปยื่นญัตติจะแก้ 256 แล้วตั้งสสรเนี่ยมันผิดหรือว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่นะคะปรากฏว่าเหมือนจะมีภาคต่อแต่เป็นการยื่นของอีกคนนะคะก็คืออาจารย์ณฐพรโตประยูรค่ะได้ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าไปตั้งเสนอยติแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไปขัดรัฐธรรมนูญในมาตราที่
ครับ
3 ก็ได้
ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้ของอาจารย์ของคุณหมอวรงค์เนี่ยก็ยื่นประเด็น 49 เนาะ
ค่ะ
มาตรา 49 รัฐธรรมนูญพบการกระทำ ที่ล้มล้างการปกครองเนี่ยนะครับก็ไปยื่น ซึ่งในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับก็ไม่รับ แล้วก็ประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับนี่ก็คงต้องรอคำชี้แจง เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเป็นทางการอีกทีนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเช่นกันครับทางดร.ณฐพรโตประยูรเนี่ยอดีตที่ปรึกษากฎหมายของผู้ตรวจการแผ่นดินนี่นะครับ ก็ไปยื่นในลักษณะที่คล้ายๆกันนะครับก็คือให้วินิจฉัย โดยเห็นว่าในมาตรา 3 ของรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พูดในเรื่องที่ว่าการกระทำของรัฐสภาที่อาจจะมีลักษณะของการที่ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญก็พูดถึงประเด็นที่มีการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ ตั้งสสรนะครับแก้ 256 ซึ่งอาจารย์ณฐพรก็มองว่า
ค่ะ
256 เนี่ยไม่เปิดช่องให้มีการตั้งสสรก็เลยเสนอไปทางศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็คงต้องรอติดตามนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะรับหรือไม่รับ
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ดร.ณฐพรนั้นก็เคยยื่นในเรื่องของการยุบพรรคอนาคตใหม่นะครับแล้วตอนนั้นศาลรัฐธรรมนูญก็มองว่าคุณณฐพรเนี่ย
ไม่มีอำนาจนะคะ
ไม่เกี่ยวข้องนะครับในการที่จะมายื่นคำร้องแต่ครั้งนี้เนี่ยอาจารย์ณฐพรมองว่าพรป.ในเรื่องของประกอบคดี
ค่ะ วิธีการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนะคะมันมีการเปิดช่องให้บุคคลธรรมดาเนี่ยสามารถจะยื่นเรื่องโดยตรงได้
ศาลรัฐธรรมนูญครับ ก็ ครับ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันช่วงเบรก 2นะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวดูสถานการณ์โควิด -19 กันก่อนนะคะเมื่อวานพี่เป๊ปซี่ตั้งข้อสังเกตบอกเอ๊ะ2วันก่อนหน้านั้นทำไมตัวเลขติดเชื้อรายวันในบ้านเราเนี่ยไม่มีตัวเลขต่างด้าวเลยวันนี้ติดเชื้อรายวันที่เพิ่มขึ้นมา81รายมีตัวเลขของต่างด้าวด้วย35รายแล้วค่ะพี่เป๊ปซี่
ครับ ก็น้อยกว่าปกติไหม
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเดี๋ยวรอดูว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเตรียมการเรื่องของโรงพยาบาลสนามในสมุทรสาครด้วยนะคะเดี๋ยวดูติดเชื้อทั่วโลกกันบ้างวันนี้ติดเชื้อทั่วโลกรายวันนะคะอยู่ที่ 5,410 รายนะคะ ดูอินเดียนะคะ วันนี้ก็ขยับขึ้นมา 23,000 นะคะ ติดเชื้อสะสม 10,147,000 ราย
ครับ
ดูเสียชีวิตทั่วโลกรายวันนะคะ 11,722 รายค่ะ
ครับ ไปดูสถานการณ์ในภูมิภาคนะครับ วันนี้อินโดนีเซียน่าจะเป็นวันที่ 4 แล้วนะครับหรือวันที่ 5 ที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันนั้นขยับถึง 7,000 จากที่ไต่มา 3,000 4,000 5,000 นะครับ 4-5 วันที่ผ่านมาเนี่ยสังเกตได้ว่าอยู่ในระดับ 7,000 ต่อเนื่องสะสมก็ 700,000 นะครับ เสียชีวิตรายวัน 258 เสียชีวิตสะสม 20,000 นะครับ ในขณะที่ฟิลิปปินส์นั้นติดเชื้อรายวัน 1,800 สะสม 460,000 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตรายวัน 7 เสียชีวิตสะสม 9,000 เมียนมาครับวันนี้ลงมา เลข 3 ตัวนะครับ 919 สะสม ติดเชื้อ 110,000 เสียชีวิตรายวันก็ 25 นะครับเสียชีวิตสะสม 2,532 นะครับ
ค่ะ
ไปดูมาเลเซียนะครับ สถานการณ์ในมาเลเซียวันนี้ ตัวเลขของมาเลเซียวันนี้อยู่ที่ 1,247 นะครับ
ค่ะ
ก็ยังเป็นสถานการณ์ที่รุนแรงครับแล้วก็ตัวเลขที่ติดเชื้อ ที่ยังมากสุดนะครับยังเหมือนเดิมครับเป็นรัฐเซลังงอ 461 ครับซาบ้าบนเกาะบอร์เนียวนะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของการระบาดระลอกที่ 2 นั้นอยู่ที่ 225 KL 140 ครับ ในขณะที่ 3 รัฐที่ติดชายแดนไทยนะครับเปรักวันนี้อยู่ที่ 55 ครับ
ค่ะ
กาลันตันอยู่ที่ 4 ครับ แล้วก็เคด้านี่วันนี้ไม่มีรายงานติดเชื้อครับ วันนี้ก็มีรายงานนะครับในส่วนของพื้นที่ชายแดนไทยมาเลครับอย่างที่เราเคยคุยกันก่อนหน้านี้นะครับว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีการผลักดันแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายที่ทำงานในมาเลเซียเนี่ยนะครับกลับมาเข้าฝั่งไทยเพื่อที่จะเดินทางต่อกลับไปนะครับก็จะมีจากเมียนมา
อืม
จากกัมพูชาแล้วก็จากลาวนะครับวันนี้ก็มีรายงานครับว่าเป็นแรงงานต่างด้าว พม่าเมียนมาเนี่ยนะครับ11 คน
ค่ะ
แล้วก็เป็นกัมพูชา6 คนในภาพนี้เป็นกัมพูชานะครับผู้หญิง3ผู้ชาย2นะครับแล้วก็มีเด็ก1 แล้ว
อืม
ก็มีเมียนมา11 คนในภาพนี้ครับอันนี้ก็เข้ามาทางสุไหงโกลกนะครับทางแม่น้ำโกลกเพราะว่าก็สามารถที่จะเข้ามาได้ง่าย
ค่ะ อืม
นั่งเรือข้ามมาได้เลยนะครับแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยมีความห่วงใยอยู่ครับผมได้ตรวจสอบเรื่องนี้กับ พลตรีสารติสกุลตนานะครับผบ.กองกำลังเทพสตรีก็บอกว่า ผู้เดินทางหลบหนีเข้าเมืองเหล่านี้นะครับก็จะถูกควบคุมตัวตามกฎหมายเข้าเมือง โดยคุมตัวในส่วนของ สถานีตำรวจในพื้นที่ชายแดนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้า มาทยอยมาอย่างนี้ทุกวันนี่นะครับก็จะเป็นปัญหาแต่สิ่งหนึ่งที่พลตรีสันติบอกว่าทุกคนที่เข้ามาก็มีการตรวจเชื้อนะครับยังไม่พบการติดเชื้อแต่ปัญหาก็คือว่าขณะนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เนี่ยอยู่ระหว่างการปรึกษากับทางส่วนกลางนะครับในเรื่องของการควอรันทีนเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยไม่มีการควอรันทีนคนที่เข้ามา
ใช่คืออยากให้ปรึกษากันก่อนที่มันจะมีเคสที่เอาเชื้อเข้ามาทีนี้จะยุ่งนะคะ
ครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ในมาเลเซียแล้วก็เพื่อนบ้านแล้วก็ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ค่ะ
ไปดูทาง ฮ่องกงหน่อยนะครับ
ค่ะ
วันนี้สถานการณ์ในฮ่องกงนั้น การติดเชื้อนะครับก็ยังมีครับแต่ว่าวันนี้มันมีรายงานในเรื่องของทางการฮ่องกงเนี่ย
อ๋อปรับเพิ่มวันควอรันทีนนะคะ
เพิ่มมาตรการคุมเข้ม ใช่ครับก็น่าจะเป็นประเทศแรกนะครับที่ควบคุมในเรื่องนี้ก็คือ ผู้เดินทางเนี่ยที่เดินทางเข้าฮ่องกงนะครับจาก14วันเนี่ย เพิ่มอีก7วัน
เป็น 21 วันแล้วก็
เป็น 21 วันเลย
แบนกลุ่มจากเซาท์แอฟริกาด้วย
ใช่ครับในส่วนของเซาท์แอฟริกาที่มีการตั้งข้อสังเกตก่อนหน้านี้ว่ามีกลายพันธุ์เนี่ยนะครับก็ถ้าเดินทางผู้เดินทางมาจากเซาท์แอฟริกาหรือไปเซาท์แอฟริกามาในช่วง14วันเนี่ยนะครับก็จะไม่อนุญาตให้เดินทางเข้าฮ่องกงนะครับ
ค่ะ ดูสหราชอาณาจักรหน่อยไหมคะก็วันนี้ก็ยังคงยืน
ครับ
39,000 นะคะอยู่ที่ 39,036 รายสูสีกับเมื่อวานวันที่ 23 ขออภัยก็สูงที่สุดนะคะ
ครับสถานการณ์ในสหราชอาณาจักรนี้ตอนนี้ก็ยังเป็นประเด็นนะครับในเรื่องของ โควิด -19 กลายพันธุ์นี่นะครับซึ่งก็ยืนยันว่าระบาดเร็วขึ้นแต่ว่าความรุนแรงนะครับ WHO องค์การอนามัยโลกนั้นก็ออกมาครับบอกว่ายังไม่พบว่าเชื้อกลายพันธุ์ที่ว่านี่นะครับมีความรุนแรงจากเดิมซึ่งที่เป็นอยู่นะครับขณะนี้ผู้เสียชีวิตเฉลี่ยเนี่ยนะครับทั่วโลกเนี่ยนะครับอยู่ที่2%
ค่ะดูสรุปสถานการณ์ทั่วโลกกันหน่อยนะคะติดเชื้อสะสมทั่วโลกล่าสุด 79,819,000 รายเสียชีวิตสะสมล่าสุด 1,751,000 รายส่วนติดเชื้อรายวันสูงสุดก็คือสหรัฐอันดับ1เลยนะคะ 193,030 รายค่ะอันดับ2บราซิลนะคะ 58,916 รายก็ดีดขึ้นมาต่อเนื่องนะคะอันดับ3สหราชอาณาจักร 39,000 ราย 4 รัสเซีย 29,900 รายและ 5 เยอรมนี 26,400 รายค่ะเสียชีวิตสูงสุดก็ยังเป็นสหรัฐนะคะรายวันอยู่ที่ 2,835 รายอันดับ2บราซิล 768 รายค่ะ3รัสเซีย 635 ราย4สหราชอาณาจักร 574 รายและ 5 เยอรมนี 554 รายค่ะ
เดี๋ยวไปดูกราฟิกของบราซิลหน่อยนะครับตัวเลขกราฟิกบราซิลนี้วันนี้ขยับที่ 58,916 นะครับ
โอ้โฮ
ก็เป็นระลอก 2 ชัดเจนนะครับ แล้วก็ความรุนแรงนี่ แซงในช่วงของระลอก 1 ซึ่ง 17 ธันวานั้นอยู่ที่ 68,000 นะครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้เช่นกันครับ มีรายงานจาก สื่อตะวันตกเนี่ยนะครับโดยอ้างนิตยสารที่เรียกว่า Royal Society Open Science เนี่ยนะครับ ออกมารายงานครับบอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ มีการทำ ตรวจสอบในเรื่องของการติดเชื้อโควิด การใส่หน้ากากกับไม่ใส่หน้ากากเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็บอกว่าผู้ที่ใส่หน้ากากเนี่ยในระยะ 2 เมตรเนี่ยนะครับ คุยกับคนที่ มีอาการอาจจะไม่สบายและมีการจามไอเนี่ยนะครับโอกาสถ้าใส่หน้ากากเนี่ยโอกาสที่จะไม่ติดเชื้อเลยมีมากถึง 99% อันนี้ก็เป็นรายงานที่ออกมายืนยันนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
ว่าการสวมใส่หน้ากากนั้น ถึงแม้จะยังไม่มีวัคซีนนะครับการใส่หน้ากากนั้นถือว่าเป็นการป้องกันเบื้องต้นได้อย่างดีเลยนะครับนอกจากนี้ครับสถาบันที่เรียกว่า
อืม ค่ะ
Institute for Health Metric and Evaluation เนี่ยนะครับ IHME เนี่ยนะครับก็มีการออกรายงานมาครับ ประเมินสถานการณ์การติดเชื้อในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ IHME เนี่ยเคยออกมาคาดการณ์ครับว่าผู้เสียชีวิตในสหรัฐอเมริกาในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะขยับขึ้นไปถึง 224,000 คน
ค่ะ
ก็เป็นไปตามคาดนะครับ แล้วมาคราวนี้ IHME ออกมาตั้งข้อสังเกตอีกครับว่าภายในช่วงวันที่ 1 เมษายนเนี่ยนะครับมีความเป็นไปได้ที่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับผู้เสียชีวิตเนี่ยอาจจะขยับถึง 560,000 คน
โอ้โฮ
พร้อมกับตั้งข้อสังเกตนะครับว่าใน 4 เดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับถ้าทางการสหรัฐรัฐบาลสหรัฐมีมาตรการบังคับเข้มข้นในเรื่องของการใส่หน้ากากเนี่ยก็เชื่อว่าจะสามารถรักษาชีวิตของผู้ที่ติดโควิดนี่นะครับไม่ติดโควิดใส่หน้ากากเนี่ยรักษาชีวิตได้ในช่วง 4 เดือน 55,000 คน
โอ้โฮ
ซึ่งประเด็นการใส่หน้ากากนั้นเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมาตลอดนะครับในสังคมอเมริกาจนวันนี้ หลากหลาย คนสหรัฐจำนวนมากนะครับจากหลายรัฐก็ยังปฏิเสธที่จะ
อืม ใส่หน้ากากอยู่โอ้
ไม่ใส่หน้ากาก แล้วตรงนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับที่ทำให้ทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยออกมายืนยันว่าตรงนี้มันช่วยในการป้องกันการแพร่ระบาด
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าวิเคราะห์กันหน่อยคำร้องของอาจารย์ณฐพรโตประยูรถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องแล้วยังไงต่อมันมีข้อกฎหมายอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยววิเคราะห์กันช่วงหน้าค่ะ อย่างที่เกริ่นไปในช่วงต้นนะคะว่าอาจารย์ณฐพรโตประยูรได้ไปยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมาเรียกร้องว่าการกระทำของกลุ่มสสที่เข้าชื่อกันเสนอยติแก้ 256 ตั้งสสรจะร่างใหม่ทั้งฉบับมันขัดมาตรา 3 หรือไม่เนี่ยนะคะก็เป็นประเด็นที่หลายคนเริ่มกลับมาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่คำร้องของหมอวรงค์ถูกตีตกไป
ใช่ครับเพราะว่าวันนี้ก็ได้สอบถามเพิ่มเติมครับกับอาจารย์ณฐพรนะครับอันแรกเลยก็ถามว่าเอ๊ะแล้วที่ร้องไปนี่นะครับ ใช้มาตราไหนเนาะเพราะว่าในกรณีของหมอวรงค์เนี่ยครับพูดถึงมาตรา
ค่ะ
49แล้วก็แต่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับไม่ได้ยกคำร้องในประเด็นมาตรา 49เนาะยกคำร้องในเรื่องของการเสนอที่เป็นสสกับเป็นฝ่ายพรรคการเมืองซึ่งตอนนี้คงต้องรอคำชี้แจงอย่างละเอียดนะครับก็ยังไม่ชัดเจนตรงนั้นแต่ว่าในส่วนของดร.ณฐพรเนี่ยไม่ได้ไปอ้างตรงนั้น
ค่ะ
แล้วอาจารย์ณฐพรเขาก็มองว่ามาตรา 49 เนี่ยมันอาจจะไม่เข้า
ค่ะ
ในเรื่องที่ว่าไป เป็นเรื่องของการล้มล้างการปกครองนะครับเราไปร้องอัยการสูงสุดภายใน 15 วันอัยการสูงสุดไม่ดำเนินการต่อก็สามารถร้องศาลรัฐธรรมนูญได้
ค่ะ
ซึ่งประเด็นนี้นะครับเป็นประเด็นเดียวกันกับที่มีการยื่นเมื่อปี 55 แล้วในครั้งนั้นศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยนะครับว่าไม่มีการกระทำในลักษณะล้มล้างการปกครอง
ค่ะ
แต่ก็เห็นว่าความพยายามที่จะแก้รัฐธรรมนูญในสมัยของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับตั้งสสรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ขัดรัฐธรรมนูญและต้องไปทำประชามติก่อนเรื่องมันก็เลยตกไป
คือ ค่ะ
พอมาเที่ยวนี้เนี่ยครับอาจารย์ณฐพรก็ พูดถึงมาตรา 3 ขึ้นมานะครับมาตรา 3 ที่อาจารย์ณฐพร ใช้เป็นเหตุในการที่ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยครับอยู่ที่ย่อหน้าที่2นะครับ
ค่ะ
ที่ว่ารัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและหลักนิติธรรมเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวมนะครับในย่อหน้าที่2เนี่ยต้องเน้นคำว่ารัฐสภา
ค่ะ
นะครับที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญซึ่งประเด็นนี้นะครับนักกฎหมายอย่างอาจารย์ณฐพรเนี่ยก็มองว่าการเสนอญัตติแล้วให้มีการแก้รัฐธรรมนูญแก้ 256 นะครับแล้วก็ใน 256 นั้นเพิ่มเติมในส่วนของสสรสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
โอ้คำถามคือจะยื่นได้ไหมเพราะว่าเคสก่อนหน้านี้เราจำกันได้พออาจารย์ณฐพรจะไปยื่นยุบพรรคอนาคตใหม่เนี่ยคือศาลบอกว่าคุณอาจารย์ณฐพรไม่มีอำนาจเพราะว่าไม่ได้เป็นกกต.ไม่ได้เป็นคณะกรรมการที่มาแบบนี้เนี่ยบุคคลธรรมดาจะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้หรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นคำถามที่อาจารย์ณฐพรเนี่ยนะครับได้เขียนอยู่ในคำร้อง ที่ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ
คือมีการอ้างพรปนะครับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ มาตรา 7 นะครับ
ค่ะ
มาตรา 7 นี่ก็บอกว่าศาลเนี่ยมีหน้าที่ในการพิจารณาวินิจฉัยคดีที่เกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมายหรือร่างกฎหมาย แล้วก็มาตรา 41 นะครับ ซึ่งมาตรา 41 นี้ก็ระบุชัดเจนนะครับว่าผู้ที่จะขอให้ศาลพิจารณาวินิจฉัยคดีตามมาตรา 7 เนี่ยต้องเป็นบุคคล คณะบุคคลหรือองค์กรตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ
กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายอื่นๆซึ่งตรงนี้ครับอาจารย์ณฐพรมองว่ามาตรา 41เนี่ย บุคคลก็คือตัวอาจารย์ณฐพรเนี่ยยื่นได้คนเดียว โดยอ้างนะครับมาตรา 7เพราะเห็นว่าการกระทำที่เกิดขึ้นนะครับที่เราไปโยงมาตรา 3 ตอนนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของรัฐสภาเนี่ยน่าจะไม่เข้าข่ายในเรื่องของรัฐธรรมนูญอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความถูกต้องนะครับ
ค่ะ
จำเป็นที่ต้องมีการวินิจฉัยในเรื่องนี้แล้วในคำร้องของอาจารย์ณฐพรเนี่ยนะครับที่มี10กว่าหน้าเนี่ยนะครับก็มีการขยายความเพิ่มเติมในส่วนนี้เนาะ
ใช่ค่ะ อย่างคำร้องของอาจารย์ณฐพรบอกไว้ว่าญัตติร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมทั้ง2ฉบับ ก็คือของพรรคร่วมรัฐบาลกับของฝ่ายค้านเนี่ยนะคะ มีหลักการและเหตุผลให้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้น โดยเนื้อหาสาระในร่างแก้ไขเพิ่มเติมบัญญัติให้มีหมวด 15/1 คือจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ และมาตรา 256/1 ให้มีสสร.ทำหน้าที่จัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตามหมวดนี้ เห็นว่าตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี 60 ไม่มีบทบัญญัติใดให้อำนาจรัฐสภาจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ค่ะ
อันนี้เป็นสาระสำคัญนะครับในคำร้องของทางอาจารย์ณฐพรเนี่ยครับนอกจากนี้นะครับยังตั้งข้อสังเกตต่อด้วยนะครับว่ารัฐสภาเนี่ยจึงไม่มีอำนาจจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ รัฐสภามีอำนาจเฉพาะที่บัญญัติในรัฐธรรมนูญมาตรา 256 คือให้มีแต่อำนาจแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเท่านั้น
ค่ะ
ดังนั้นการกระทำใดๆเพื่อให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นเนี่ย จึงเป็นการกระทำที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 3 นะครับแล้วก็มาตรา 255 การกระทำดังกล่าวเป็นอันใช้บังคับมิได้ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 มาตรา 5 นะครับคือมาตรา 255 เนี่ยจะไปโยงกับ 256 ซึ่ง
ค่ะ
256 นั้นก็พูดถึงเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญให้ไม่สามารถตั้งสสรให้เสนอเป็นรายมาตราแก้เป็นรายมาตรานะครับส่วนมาตรา 5 นั้นบอกว่ารัฐธรรมนูญนั้นเป็นกฎหมายสูงสุด บทบัญญัติใดนะครับ ของกฎหมายเนี่ยกฎหรือข้อบังคับหรือการกระทำใดๆขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญบทบัญญัติหรือการกระทำนั้นเป็นอันใช้บังคับมิได้
ค่ะ
คือประเด็นนี้อาจารย์ณฐพร เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่มาตรา 3เนาะที่รัฐสภาไปกระทำการในซึ่งอาจารย์เขามองว่าเนี่ยการที่ไปเสนอแก้แล้ว256ตั้งสสรนั้นมาตรา 3นี่เข้าข่ายเลย
ค่ะ
จากมาตรา 3ก็โยงไป255 255นี่ก็จะโยง256ในเรื่องที่ว่าแก้รัฐธรรมนูญนั้นทำได้เป็นรายมาตราตั้งสสรไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็กลับมาที่มาตรา 5บอกว่าถ้ามันมีการกระทำที่ขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ ไม่ได้
อา
ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นประเด็นที่ต้องดูนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะรับคำร้องหรือไม่นะครับหลังจากที่มีการยื่นไปเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ซึ่งอันนี้จะซ้ำรอยกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อช่วงยื่นยุบพรรคอนาคตใหม่ซึ่งตอนนั้นยื่นกกต.ให้พิจารณาในเรื่องนี้นะครับยุบพรรค
อืม
92 วงเล็บ 2 มีการกระทำอนาถเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยกกต.ไม่ได้ไปยื่นต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ อืม
คุณอาจารย์ณฐพรเนี่ยก็ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญเอง
ใช่
ศาลรัฐธรรมนูญก็เลยมองว่าเนี่ยคุณณฐพรไม่มีสิทธิ์ยื่นนะครับประเด็นนี้อาจารย์ณฐพรมั่นใจครับว่าถ้าดูพรบวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์ณฐพรนี่มีสิทธิ์ที่จะยื่นได้
อา
ก็ต้องดูว่าจะรับหรือไม่นะครับถ้ารับก็ต้องตามดูต่อครับว่าจะวินิจฉัยอย่างไรจะเหมือนเหตุการณ์ในปี 55 หรือไม่ที่มองว่าการแก้รัฐธรรมนูญตั้งสสรนั้นไม่สามารถกระทำได้ครับ
อืม ใช่ค่ะก็ต้องลุ้นกันนะคะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวคุณผู้ชมช่วงหน้าติดตามความคืบหน้าการแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ค่ะ หนึ่งในการแก้ปัญหาความมั่นคงก็คือการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่นะคะบริษัท Superb Creation ซึ่งเป็นโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์เนี่ยตัดสินใจไปตั้งโรงงานที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเพื่อให้พี่น้องในพื้นที่มีงานทำมีรายได้ปรากฏว่าการไปตามคำชักชวนของสอบต.ที่เข้าไปในพื้นที่ก็มีการตกลงกันว่าจะชดเชยส่วนต่างค่าขนส่งเพราะว่าไปอยู่จุดนั้นเนี่ยต้นทุนมันเยอะไม่ไหวก็มีการเจรจากันหลายต่อหลายรอบกระทั่งไม่เป็นผลนะคะก็ทำให้ซูเพิร์บล่าสุดยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีว่าขอที่จะยกเลิกการผลิตในพื้นที่หนองจิกแล้วนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับเพราะว่าเริ่มมีการผลิตมาตั้งแต่กันยา 32 นะครับไม่โทษครับกันยา 62 ที่ส่งไปสหรัฐอเมริกา แล้วตอนนี้ออเดอร์ที่มาจากสหรัฐอเมริกานี่นะครับเต็มเหยียดเลย
ค่ะ
ก็คือเป็นที่ได้รับการความนิยมมากนะครับในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ของซูเพิร์บเนี่ยครับแต่ว่าตลอดช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่ทางสบต.ได้สัญญาให้คำมั่นสัญญาไว้กับทางบริษัทซูเพิร์บเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีการขับเคลื่อนไปสู่การปฏิบัติเพราะว่าก่อนที่บริษัทซูเพิร์บเนี่ยครับจะตัดสินใจย้ายฐานการผลิตจากเซินเจิ้นนะครับฮ่องกงเนี่ยนะครับมาลงเดิมเนี่ยเขาต้องการมาลงที่
อืม
EEC
ค่ะ
ที่ชลบุรีนะครับแต่ว่าทางสบต.ก็เห็นว่า ถ้ามาลงที่หนองจิกนะครับมันก็จะช่วยสร้างงานตรงนั้น
อืม
ซึ่งทางคุณสุเมธเนี่ยก็เห็นด้วยแล้วก็ไม่ได้ติดใจว่า ถึงแม้ว่าพื้นที่หนองจิกนั้นจะเป็นพื้นที่ที่มีการเหตุความไม่สงบนะครับแต่ก็ตัดสินใจลงมาตลอดช่วงปีกว่าที่ผ่านมานะครับมีการผลิตอย่างในภาพที่เห็นนะครับผมก็เคยไปเยี่ยมที่โรงงานแต่ว่าตลอดช่วงที่ผ่านมานั้นสิ่งที่คุณสุเมธก็สะท้อนให้ฟังตลอดก็คือรอ
อา
ฟังผลความคืบหน้านะครับในสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยครับเคยให้คำมั่นสัญญาไว้ว่าจะช่วยในเรื่องของ ลดต้นทุน
อืม
การขนส่งเนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าผลิตผมยกตัวอย่างนะครับอย่างในกรณีที่ผลิตใน
ค่ะ
EEC เนี่ย
อา
ขนจาก EEC ไปที่แหลมฉบังเนี่ยครับสมมุติ200 บาทเนี่ยนะครับ
อา
แล้วถ้าลงมาอยู่ที่หนองจิกขนลักษณะเดียวกันเนี่ยนะครับเพื่อไปลงท่าเรือ
อา
ที่สงขลานะครับก่อนที่จะไป สหรัฐอเมริกาเนี่ย
อา
ค่าขนส่งอาจจะเพิ่มมาเป็น1,100 เพิ่มมา
อื ม
จาก200เป็น800นะครับ
ค่ะ
ทางบริษัทก็เห็นว่า เรื่องเงิน800ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยอยากให้รัฐบาลเนี่ยมาช่วยดูแลในส่วนนี้เพราะว่าการที่บริษัทตัดสินใจลงมาที่หนองจิกเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เป็นการช่วยตามโครงการของรัฐบาลในเรื่องสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับ
อา
แล้วก็สปต.เนี่ยก็รับปากในเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีก็รับทราบในเรื่องนี้ ช่วง2เดือนที่ผ่านมาครับเมื่อวันที่17ตุลาคมเนี่ยทางคุณสุเมธครับได้มีโอกาสไปพูดคุยกับรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรนะครับวงษ์สุวรรณ
โอ้
ก็มีการหารือกันพูดคุยกันแล้วในวันที่29ตุลาคมเนี่ยทางรองประวิตรก็เรียกรัฐมนตรีช่วยคลังนะครับคุณสันติพร้อมพัฒน์มาดูแลรับผิดชอบแล้วก็ให้รับผิดชอบดูแลในเรื่องที่มีปัญหานะครับว่า
ค่ะ
จะดำเนินการยังไงรวมถึงการเรียกทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเรียกทางผู้ว่ามานะครับอาจจะขนส่งทางรางได้ไหมเพราะว่าที่ปัตตานีเนี่ยนะครับก็มี
อ๋อ
สถานีรถไฟอยู่ที่ อำเภอโคกโพนะครับตำบลนาประดู่
อา
ก็มีการเตรียมการกันครับว่าถ้าปรับในเรื่องของการขนส่งเนี่ยแล้วสามารถลดต้นทุนตรงนี้ได้เนี่ยนะครับคุณสุเมธก็ยังยืนยันครับว่าจะเดินหน้าทำงาน แล้วก็ขยายการผลิตในพื้นที่ต่อปัจจุบันนี้ที่นี่นะครับมีการจ้างแรงงานใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย200 กว่าคน
ค่ะ
แล้วเขาก็มีแผนนะครับถ้าเต็มที่เนี่ยนะครับก็จะขยายไปถึง 2,000 3,000 คนนะครับแต่ว่าในช่วง
อืม
4-5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่สามารถขยายงานได้เลยเพราะว่าติดขัดในเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วคุณสุเมธก็บอกว่าทาง partner ที่เป็นชาวจีนเนี่ยครับคนฮ่องกงเนี่ยครับก็กังวลในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะปัจจุบันเนี่ยได้มีการลงทุนไปแล้วร่วม400 ล้านนะครับมีการซื้อที่ดิน200
โอ้โฮ
กว่าไร่ในพื้นที่
อืม
แล้วก็ในเรื่องที่เรียกร้องไปเนี่ยครับยังไม่มีการดำเนินการจากภาครัฐ
ค่ะ
หลังจากที่ยื่นหนังสือไปเมื่อวานนี้นะครับก็ทราบว่าทางสปต.เนี่ยก็เรียกมา พูดคุยเพื่อที่จะหาช่องทางแก้ไขอะไรอีกนะครับแต่ดูเหมือนว่าคุณสุเมธเองเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม มันหลายรอบแล้วนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยคุณสุเมธเนี่ยนะครับมาเช่าพื้นที่โรงงานที่ชลบุรีครับ
อา
13,000 ตารางเมตร
ค่ะ
และตอนนี้การผลิตที่นี่นะครับเป็นไปได้ด้วยดีเลย
อ๋
ผลิตได้มากกว่าที่หนองจิกนะครับแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องที่จะต้องขนส่งจากหนองจิกเนี่ยครับเข้าไปที่ท่าเรือสงขลาเพื่อที่จะเดินทางไปต่อเพราะที่ชลบุรีนั้นต่อไปที่แหลมฉบังลงเรือไปสหรัฐอเมริกาได้เลย
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นสถานการณ์เป็นแผนสำรองที่ทางบริษัทเขาเตรียมตรงนี้ไว้ครับปัจจุบันนี้ที่ชลบุรีเนี่ยเดินหน้าไปได้มาก
ค่ะ โอ้
แต่ว่าเหตุการณ์ที่หนองจิกนะครับเป็นสถานการณ์ที่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าทั้งที่เป็นโครงการของรัฐบาลและเป็นโครงการที่หวังแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่นะครับแต่หน่วยงานในพื้นที่อย่างสบตเนี่ยกลับไม่สามารถเดินหน้าสร้างความมั่นใจเพราะคุณสุเมธก็บอกว่าที่ตัดสินใจมาลงเนี่ยเพราะสบตให้คำมั่นใจรัฐบาลให้คำมั่นใจว่า
น่าเห็นใจนะ อืม ค่ะ อืม อา
จะช่วยดูแลในเรื่องนี้
อืม
ก็เลยลงไปตั้งโรงงานที่หนองจิกซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีสถานการณ์ความไม่สงบก็มีต่อเนื่องนะครับแต่ว่าก็ตัดสินใจไปหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ค่ะ ค่ะฟังแบบนี้แล้วน่าเห็นใจพี่น้องในพื้นที่นะคะที่มีงานทำแล้วแต่วันนี้มันเกิดปัญหาเดี๋ยวรอฟังจากรัฐบาลว่าจะแก้ไขเรื่องนี้อย่างไรวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ